สวัสดีค่ะ พี่น้องสุภูสุคนค่ะทั้งต่างประเทศสปปลาวเมืองไทยเฮาสุภูสุคนเด้อค่ะ อัน มีอย่างหลายค่ะพี่น้องยายต่อมกำลังต้มข่อไก่ใส่ใบมะขามอ่อน เอาไปเก็บอันแถวหน้าบ้านนี่แหละจ้ะ ใส่ใบมะขามอ่อนคือสิแซ่บข่อไก่แม่จ้ะพี่น้อง กำลังเฮ็ดกำลังต้มเดือดพุ่งๆมาได้จ้ามาเด้อมากินข้าวแลงยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆยายต่อมกว่าขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าทุกท่านทุกกำลังใจที่เขามามอบให้จ้ามาเติมเต็ม มากดไลค์กดกระดิ่งติดตาม มาชมมาเบิงให้ยายต่อมเนาะค่ะยายต่อมจ่องน้อยๆค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจด้วยค่ะ ยายต่อมชุมแพแซ่บเป็นบ้านค่ะพี่น้อง มาค่ะมาเบิ่งต้มไก่ต้มข่อไก่ใส่ใบมะขามอ่อนกันจ้าต้มกินแลงค่ะพี่น้องมาได้จ้ามาห่วมแลงน้ำยายต่อม ชุมแพแซ่บบ้านๆเด้อจ้า มาค่ะไปเบิ่งกันเลยจ้า กินข้าวแลงกับต้มข่อไก่ค่ะพี่น้อง เอาเอาเม็ดพริกขั่วมาบีบใส่ในลูกนี่ พริกขั่วบีบใส่มันก็หอม คือว่ามีแบบ โอ้ มันได้จ้ากินข้าวแลงน้ำยายต่อมแซ่บบ้านๆจ้ะพี่น้อง ยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆเด้อค่ะเด้อพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆนี่นะคะพี่น้อง ใส่เครื่องหมดแล้วลูกใส่หมดแล้วล่ะ เค็มโพดบ่ แซ่บไป ขาดหยังลูกขาดแต่ปลาร้าบ่ ปลาร้าก็พอแล้ว พอแล้วว่าซั่นพี่น้องแซ่บพะนะลูกสาวว่า ต้มใส่ใบมะขามอ่อน ข่อไก่กับกึ๋นไก่จ้ะพี่น้อง กึ๋นผสมน้ำอยู่ นี่คอ มีคอมีกึ๋นค่ะพี่น้อง ใส่ใบมะขามอ่อนตะไคร้ ใบมะกรูดมะข่าธรรมดานี่แหละจ้า ตำแจ่วจ้ำจ้ะพี่น้องตำแจ่วเมียด พริกแห้งพริกสดใส่กัน <laughs> พริกสดบ่กล้าออกไปเอามันมืดแล้วจ้ะ มีสี่ห้าหกหน่วยเอาพริกแห้งมาตำใส่นำกัน ที่สะเทือนแน่ได้จ้ะทั้งตำทั้งถือกล้องพี่น้อง อืม ตำแจ่วจ้ำกินกับต้มข่อไก่ มันสะเทือนแน่เนาะค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อจ้ะ
ไก่กับยายต่อมมัน
แซ่บๆจ้ะ เอิ้นเพิ่นกินข้าวนำแน่
สวัสดีครับคุณยังไม่กินข้าวแลงเด้อกับยายต่อมมื้อนี้
ต้มข่อไก่
ยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆ ต้มคอไก่จ้ะกับไตมันน่ะ แซ่บเลยครับเนี่ย เออ แจ่วพริกสดมาครับมามื้อนี้มาแซ่บน้ำยายต่อมเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้อง
มาเฮ็ดกับข้าว
ทาง สปป.ลาวหรือว่าเมืองไทยก็มาเด้อครับเด้อทางทางประเทศมากินน้ำยายต่อมมื้อนี้ครับเด้อดูนะ ไก่มันน่ะไก่แซ่บ
แค่วดีสิกินได้
เปรี้ยกับเปรี้ย
แต่เปรี้ยวเนาะ นี่ก็เปรี้ยวอยู่สำหรับผู้แขวดี
อืมครับ
มาเด้อจ้ามาเด้อพี่น้อง สุปูสุคนค่ะ เอ้าแซ่บยังคะอื้ออื้ออยู่ทั้งเนื้อระวังเศษกระดาษเข้าไปนะลูกเอาสั่น
วันนี้พอจุกจุกไปบักนาวออกเครื่องนึงมือนี่มันกัดเลย
ใบใบบักนาว พยายามแบบนี้ มัน บางบางพัดลมพ่อใหญ่สิ
เหงือกเหงือกเหงือก
ถ้ามันก็ฮ้อนแล้วที่บัดนี้
เอาไปหาร้านหน่อย
บ่เป็นหยังดอกบ่มี
สวัสดีค่ะพี่น้องมาค่ะมา ตั้ง กินกันด้วยจ้ะ
ไปหาร้านแล้วไปหาร้านแล้ว มันดีอยู่ อืม
ถือว่าถือว่า ถือว่า
สูงโพดสูงโพดสูงอีกจังไร เออ
ยกให้ใจหลานหน่อย อืมมันว่ามีน้ำที่ไหนน้ำเกี้ยว
บนนุ่งเขาเสียมันเนี่ย ยังอาบน้ำอยู่
เปียกเปียก มือ ตัวเอามาใส่กระดูก
ไม่เหนื่อยเลยนะ
ใส่ถาดเนาะ
ครับ โอ้
ดีใจดีใจ
กินน้ำตาปะครับ หลานน้อย อืมอืม อืม
ตำข้าวเม็ดกินว่าค่ะ
เพราะกินเนี่ย
ดังไหม
ขนาดกล้องปิดไว้ มาใส่กู
ใจเฮียหยัง
โอ้
อืมดูแล้วยายดูแล้ว
เวลาชอบเลย อืม กินไปน้ำหยอกลานน้อยไปน้ำอ่ะ หกเดือน
นอน มันนอน นอนเลย
อืม
นอนบางนี่มันสามทุ่มเฮ้ยบุ
ต้มไก่แซ่บๆหยอกลานน้อยไปน้ำ มาเด้อครับเด้อพี่น้อง
ปลาค่ะ
เอฟ ซี มา กินต้มไก่แซ่บๆมาเลยมา เออหลานน้อย
ยังหลานเขาหลัง
อืม โอ้ มึงลาคักแค่ว่า อืม
เสียงแมว
อืม
แซ่บแซ่บพี่น้อง สุดทั้งห้อนห้อนแซ่บ
อารมณ์ดีขนาดน้อยเหมือนฮะ
เฮีย เฮียก็ออกก็เฮีย
ฮะ
มันพากันอาบน้ำ
มึงเคยแม่นอนนอนคว่างควงอยู่บ้าน ผงหลุดลงไปแล้ว
ก็นอนใกล้น้องกับทับน้อง
ฮะ
นอน นอนดิ้น
ในตา
สาวว่านอนดิ้น
มันซื้อยา
บ่ว่าจะไปนอนน้ำเมียว่าย่านทับน้องกันตาเลยเข้ากลาง เข้ากลางมานอนปอก
ยา ยาขี้กระตึก มันจั่งเซาดิ้น
อืม มาเกี่ยวกับตามา ไปเลย
หรือหมกปลา
นะครับมา
หมกปลาซิว
อยากเว้าแต่ของอยากเว้า
เงาะ
เว่าอะไร เว่า เด็กน้อยนี่ล่ะเพิ่น เป็นผู้ตัวเว่าน้ำสิละ ผู้ตัวห้องน้ำนู้
ตาดีไหม เนี่ยก็นี่ตาอยู่ภาคชีมอเตอร์ออกบ้านนะ
อืม ดังดังม้วนเกี้ยวดิ
บ่โมซะเนาะ
ได้สองกะทินี่ เป็นแล้ว เป็นแล้วค่ะ
ยัง
แซ่บๆพี่น้องต้มไก่ ใส่ใบมะขามอ่อน เอ้า ทางร้านไม่ทางหลัง
ขาจี้
หลานน้อยหกเดือน กำลัง กำลังดื้อ คุ้มยาก
รีบย่างเดียว
เออ อืม
อืม อืมกำลังอยากเว่า
คือที่ว่าไว้แต่ว่ามาเลย โอ้ยพ่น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  อืมแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
อาอูอาอูอูอู
เอาละค่ะคลิปนี้
อะไรคือ
ยายต่อมกะที่ขอฝากไว้สำนี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆให้เด้อค่ะพี่น้อง
ขอบคุณเป็นอย่างสูงคร
สัวัสดีค่ะ
บ
โอ้ยเสียงหลานหน่อย
โอ้ยหลานหน่อย
ได้นะขอบคุณ
หลังกล้อง
นั่นก็ขอบคุณ
แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี
ขอบคุณ เอฟ ซี ดิ